คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ตัวเลขที่ได้มาจากการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ไม่มีการทราบล่วงหน้าว่าผลรางวัลจะออกเลขอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอให้ทุกท่านโชคดีขอบคุณค่ะ ถ้าภาพจากหวยซองภาพไหนตัวเลขมันเล็กเกินไปมองเห็นเลขไม่ชัด ให้เพื่อนๆใช้นิ้วสองนิ้วจิ้มที่หน้าจอแล้วลากขยายภาพดูเอานะคะ ภาพแรกนี้จะเป็นหวยซองม้าสีหมอก ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสาม หกและเก้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสาม หกและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจารย์สนามศึก ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสาม หกและเก้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสาม หกและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองสังเวียนล่าง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสี่และเก้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสี่และเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองปักหลักสิบล่าง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขศูนย์ หก แปดและเก้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขศูนย์ หก แปดและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองโชคเงินล้าน ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขศูนย์และเก้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขศูนย์และเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองแม่ฝัน ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขหกและเก้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหกและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองมงคลใต้ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขหนึ่ง สอง ห้าและเก้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหนึ่ง สอง ห้าและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองคนสมองเพชร ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสาม สี่ ห้าและเจ็ด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสาม สี่ ห้าและเลขเจ็ด จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองพ่อไม้ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขหนึ่ง ห้าและเจ็ด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหนึ่ง ห้าและเลขเจ็ด จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองลิขิต ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสามและหก เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสามและเลขหก จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองจะหนุ่ม ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขศูนย์ ห้าและแปด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขศูนย์ ห้าและเลขแปด จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองสุดยอดล่าง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสอง ห้า เจ็ดและศูนย์ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสอง ห้า เจ็ดและเลขศูนย์ จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองมาริต้า ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสาม หกและเก้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสาม หกและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจารย์พรเทพ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสาม หกและแปด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสาม หกและเลขแปด จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองดาวรัศมี ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขห้าและหก เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขห้าและเลขหก จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองประสาททอง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสามและเก้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสามและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองนักสู้ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสาม สี่และหก เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสาม สี่และเลขหก จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองหลักหน่วย ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขศูนย์ หนึ่งและแปด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขศูนย์ หนึ่งและเลขแปด จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเลขดีๆดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสามและเก้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสามและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเลขท้าย ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขหกสามและแปด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหกสามและเลขแปด จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองป้าแก่ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขหนึ่งสองและห้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหนึ่งสองและเลขห้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเด่นสิบหน่วยล่าง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขเจ็ดสองสี่และเก้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขเจ็ดสองสี่และเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเซียน ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสามหกและเก้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสามหกและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองหนุ่มกำเบอร์ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสามหกและเก้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสามหกและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองรวยฟ้าฟาด ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขหนึ่งและเจ็ด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหนึ่งและเลขเจ็ด จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองแม่นแม่นแม่น ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสามสี่หกและเก้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสามสี่หกและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองยานทิพย์ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสอง สาม หกและเก้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสอง สาม หกและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองดวงมหาทักษา ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสี่ หกและเจ็ด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสี่ หกและเลขเจ็ด จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเคลียร์ล่าง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสาม สี่ หกและแปด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสาม สี่ หกและเลขแปด จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเต็งล่าง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสามและหก เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสามและเลขหก จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองหน่วยล่างสี่ทิศ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสาม สี่ หกและแปด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสาม สี่ หกและเลขแปด จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองหลักสิบล่าง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสอง เจ็ดและเก้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสอง เจ็ดและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจารย์อุดม ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขหนึ่ง สี่และสอง เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหนึ่ง สี่และเลขสอง จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองมหาเฮง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสาม สี่และหก เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสาม สี่และเลขหก จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองท้ายรัฐ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสอง หก เจ็ดและเก้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสอง หก เจ็ดและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอิทธิพล ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสาม หกและเก้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสาม หกและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองหยกทิพย์ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสาม สี่ หกและเจ็ด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสาม สี่ หกและเลขเจ็ด จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ทีนี้ทางแอดมินจะสรุปเลขเด่นสุดสองตัวล่างงวดนี้ โดยจะแบ่งออกเป็นสองแนวทางดังนี้ แนวทางที่หนึ่ง จะมาใช้หวยซองจะหนุ่มซองอาจารย์อุดมและซองป้าแก่ นำเลขทั้งสามซองมาจับชนกันเพื่อหาเลขเด่นสุดในงวดนั้นๆในงวดที่แล้วทั้งสองซองจะชนกันที่ เลขสองและสี่ ผลรางวัลออกสองหก เข้าเลขเด่นล่างที่เลขสองค่ะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ ทั้งสามซองจะชนกันที่ เลขหนึ่งเลขสองและเลขห้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหนึ่งสองและห้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม แนวทางที่สอง จะมาใช้หวยซองนักสู้และซองหน่วยล่างสี่ทิศ นำเลขจากทั้งสองซองมาจับชนกันเพื่อหาเลขเด่นสุดในงวดนั้นๆในงวดที่แล้วทั้งสองซองจะชนกันที่ เลขสี่ ผลรางวัลออกสองหก งวดนี้หลุดไม่ผ่าน สำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ ทั้งสามซองจะชนกันที่ เลขสามเลขสี่และเลขหก เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสาม สี่และหก จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ทีนี้ทางแอดจะสรุปชุดเด่นสองตัวล่างจากคลิปวิดีโอนี้ โดยเอาเลขจากทั้งสองแนวทางมาจับคู่กัน จะได้ชุดสองตัวล่างทั้งหมดเก้าชุดดังนี้ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก สอง สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สี่ และห้า หก ส่วนแต้มรวมสองตัวล่างงวดนี้จากทางแอดมิน จะมีแต้มสองแต้มสามแต้มห้าและแต้มหกเป็นแต้มเด่นสุด จากชุดเด่นสองตัวล่างเก้าชุดนี้ จะเข้าแต้มเด่นแค่แต้มห้าและแต้มหก แต้มห้าจะมีเลข หนึ่ง สี่ และสอง สาม แต้มหกจะมีเลข สอง สี่ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าชุดเน้นสองตัวล่างทั้งสามชุดนี้ จะมาให้เห็นในงวดนี้ไหม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางแอดมินฝากไว้เป็นแนวทางไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทั้งเลขเด่นและเลขดับและเลขจากหวยซอง มีเข้ามีหลุดมีผิดมีถูก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณค่ะ